ถูก
เอางี้ดีกว่าง่ายๆพี่ใครโกหกไอสัตว์สเต็กหนึ่งจาน
ตกลงมึงมีกี่คน
เออสรุปเมื่อกี้บอกคนเดียวนะ
ไม่ก็กูก็กูตามหลังไง
สามห้าสี่
เลขอะไร
สามสี่
สามห้าสี่
โกหกนะ
สามห้าสี่
ไอ้แซมมึงทำอะไร
แล้วมึงอยู่ไหนล่ะพี่
มึงกับใครไอ้สัตว์
อ๋อแล้วพี่อยู่ไหนครับพี่เลิฟ
อะไรนะ
อยู่ไหน
แล้วเดี๋ยวนี้คุยกับใครอยู่
อะไรนะพี่ไม่มีคนคุยครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทำช่วงนี้จกปูนทั้งวันเลย
เย้
จะขึ้นมีดเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้คุยกับใครเลย
สาบาน
สาบานยิง
ไอ้เหี้ยกูจะยุบแก๊งแล้วนะไอ้สัตว์
อยู่ทำไม
ไอ้เหี้ย ถ้าไม่เป็นอย่างเงี้ย
ยุบไปเลยก็เหลือแค่
ไอ้เหี้ยก็ยุบไปเลย
ยุบไปเลยเหลือเหลือแค่สองคนเราพอแค่นั้นแหละพี่
ไอ้เหี้ย
ไม่นะเดี๋ยวเอาง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่โชว์มาแทนนี่เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
กระเจ้าเองดิ
มันมันถ้ามันเป็นอย่างนี้มันไม่ถูกหรอกไอ้เหี้ย
เออ
เออมึงทำอย่างงี้ไม่ถูกหรอกไอ้เหี้ย
ทำไม่ถูกไอ้เหี้ยดูก็รู้
ถ้า
ติดเกินไปหรือเปล่า
กูจะตั้งคนใหม่นะไอ้สัตว์กูบอกให้แค่นี้แหละไอ้เหี้ย อยู่ในแก๊งเราห้ามมีเมีย
แม่งทำแบบนี้ก็ไม่ถูกไอ้เหี้ย
ว่าไงพี่
อยู่ในแก๊งเราห้ามมีเมีย
ว่าไง เดี๋ยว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 ไป
ทำไม
มึงบอกเลิกทันเดอร์เดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยพร ไอ้พร
ไม่พี่ลำคอเป็นไร
บอกเลิกทันเดอร์เดี๋ยวนี้เลย เร็ว
อะไรนะ
ผมให้เวลาพี่แค่สองวิเท่านั้นนะ
เออ ไอ้แต่ใจเย็นน้อง
ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว
เออใจเย็น
ไอ้เหี้ย
แต่มึงก็รู้ว่าไอ้พรแม่งรักเราเว้ย
จริง
ถูกก็รู้ก็รู้จริงถือว่ารู้
ไอ้เหี้ยคนคนในแก๊งมันรักเราอยู่แล้ว
ถูก
กูให้มึงเลือก ผู้หญิงกับแก๊งมึงเลือกอะไร
สามดอกกับหญิงเอาแค่นั้นเนี่ยไอ้เหี้ยมันวัดกันตรงนี้แหละ
ไอ้เหี้ยมัน คนละครึ่งทางได้ไหมล่ะ
ถ้ามึงคิดอย่างนี้นะกูให้มึงเลือกอีกทีหนึ่งกูให้มึง
ผมให้พี่เลือกอีกทีเดียวเท่านั้นทีเดียวเท่านั้น
ตอน ตีสี่
พี่เหลือง
ตอนนี้ตีสามห้าสิบแปด
มึงก็เหมือนกู
นาที
มึงก็เหมือนกูแหละครับ
ถูก
แต่แค่ตอนนี้มึงไม่ได้อยู่พี่เรือง
ก่อนหน้านี้หนูก็ไม่เห็นพี่เรืองมาอยู่ตรงนี้เลย
เออ
ไม่เกี่ยวครับแต่ว่าแต่ว่าเราคุยกันตลอด
พี่แซมก่อนหน้านี้เราก็อยู่ด้วยกันนะทำไมอยู่ๆพี่ไม่เข้าข้างพี่เรืองแบบนี้
มึงว่าไงแซม
ต่อยมึงก็ไปต่อยกับกูมาเมื่อ
พี่เรือง
เย็นมึงก็อยู่กับกู
ไปต่อยหนูก็ยังไปต่อยกับพี่เลย
แต่
เหี้ยแล้ว
แต่ฟังให้ผมก่อนแต่กูกูได้อุ้มหญิงไหมพี่เรืองผมได้อุ้มหญิงไหม
มึงวางเดี๋ยวนี้ กูให้มึงวาง
กูไม่อุ้มแล้ว
ยืนเองได้ทำไมหรอ
เออ
แต่กูไม่ทิ้ง
แต่ผมมีหญิงอยู่ข้างๆไหมพี่เรือง
เออมึงถอยมา
เธอมาอยู่ข้างหลังเธอมาอยู่ข้างหลังเขา เออมาอยู่ข้างหลัง
ผมพี่เรืองดูดิเล่นลิ้นมากเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยคือแบบตั้งแต่มีหญิงนี่เหลี่ยมเยอะจัดเลยอะ
มึงรักเขาไหมมึงต่อย ไป
อะไรนะ
มึงต่อย
ต่อยใคร
ไม่
ได้ดิ
ไม่ต่อยกู
เอ้ย
พี่เรืองมึงไม่ห้ามนี่ล่ะไอ้เหี้ย
คนในแก๊งเขาไม่ทำกันนะ
ก็ไม่ทำกันอยู่แล้ว
อันนี้เริ่มอันนี้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วนิสัยเนี่ยผมบอกเลย
เอาแว่นกูหลุดเลยสัตว์
และกูเปิดดิเอาดิ
เฮ้ย
เอ้ยไอ้บอลเสีย
เฮ้ย
เสียนะ
ถ้าแพ้นี่คือเสียเลยนะกูบอกก่อนนะ
เสียนะเสียนะเสียเสียนะเสียนะพร
เฮ้ยช่วยกูไอ้เหี้ยกูต่อยไม่เป็นไอ้เหี้ย
พี่เรื่องเสียมากเลยว่ะ
เสียนะกูบอกให้เสียระบบนะ
และกูไม่ยอมหรอก
เสียนะเสียนะ
กูหลุดอีก
แว่นกูเสียไปสี่อันแล้วนะมึงต่อยกันเนี่ยแว่นกูหลุดไปสี่อันแล้วนะ
เอาแล้วเธอ
ถือว่ามึงใจได้ว่ามึงคบต่อได้
ถูก
แต่ถ้ามึงมึงเกินไปแล้วแล้ว
ถูก
เราเรียกเฮ้ยกูตั้งกูตั้งดักแชทเลย
มาตั้งหน้าแชทถ้าวันไหนเรียกรวมแล้วไม่มา
สาม D O O R ตัว D ตัวใหญ่
อยู่ด้วยได้ไหม
ไอ้ไอ้บอลปากดีจัด
ถ้าเธอต่อยเขาแม้แต่ครั้งเดียวนะ
มันมันพิมพ์มันเลขสามไม่ได้
พิมพ์เลขสามไม่ได้
D O O R ไงครับไอ้โง่
กูเข้าไปส่องแชทเลย
กูพิมพ์ละจุดกูมาก่อน
กูมาไอ้เหี้ยเข้าช้าสุดไอ้สัตว์ติดหญิงมัวแต่พิมพ์ตอบหญิง
ตบ
ถ้ามันเป็นคนแบบนี้
ไอ้พรจัดน้อง
มึงตบปากตัวเองให้กูได้ยินดิสามที
มึงโกหกมึงโกหก
โอ้โหกูจบเหล็กแทบสุดบอกกูโกหก
โกหกนะไอ้เหี้ยนี่ตบแขน
เออ
กูไม่เชื่อ
มึงเริ่มตบตูดตัวเองดิ
พี่เลี้ยงเมื่อกี้มึงอยู่ข้างกูนะพี่
มึงตบปากเดี๋ยวนี้ตบแขนนะตบแขนนะกูก็ทำเป็นนะดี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 กูก็ทำเป็นไอ้เหี้ยตบแขนถ้ามึงเป็นอย่างนี้นะเว้ยถ้ามึงไม่จริงใจอ่ะ
ผมไม่เหลี่ยม
ขอแบบให้เลือดกระเด็นขอให้ปากแตกแล้วถ่ายรูปมาให้เห็นเลือดด้วยให้เห็นเลือดด้วย
พี่เรือง
เออ
ดูหน่อยดิพี่ดูหน่อยดิเป็นพี่ใหญ่สุดแล้วอ่ะแก่สุดแล้วมึงอ่ะจะให้น้องตีกันเพื่อเฮียอะไรวะสัตว์
ขอโทษขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษได้นะ
ครับพี่
พระที่เอามาขายข้าว
พระมา
ครับหลวงพ่อ
ใครสั่งข้าวครับ
ใครสั่งข้าววะ
เอามาห้าครับพี่เรือง
พวกมึงคงลืมกันไปแล้วกูจะกูจะให้พวกมึงจำ
ไม่มีข้าวกิน
ตัวเขาเหลือเก้าร้อยตัวไม่รู้
ไอ้พร
ไอ้พรมึงเรียกตัวเลยเหรอ
ไอ้พรเหี้ยอะไรครับไอ้เหี้ยกูอีกแล้ว
พี่พรไอ้พี่เรือง
มึงดู
ดูดิเรียกตัวเมื่อกี้
ไอ้สัตว์กูหมายถึงตัวเหี้ยเป็นไรอ่ะ
อ๋อพี่หมายถึงตัวเหี้ยเหรอเมื่อกี้
ตัวตัวทอง
พี่บอกนู่นว่าเหมือนตัวเหี้ยใช่ไหม
กูไม่เคยพูด
มึงดูมึงจำมึงเคยรู้เรื่องเหี้ยอะไรบ้างไหมกูถาม มึงเคยรู้เรื่องเหี้ยอะไรบ้างไหม
ต้องถามว่ามันน่ะเคยลงรูปเรามั่งไหมพี่
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรกูยังลงอยู่เลย มา
แม่ไป
ใครจะขี่รถทัวร์
อะไรนะ
ไปพูดกัน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ถ้ามึงเป็นอย่างนี้นะไอ้พร
ไอพรอีกแล้วเหรอ
ถ้ามึงเป็นอย่างนี้นะกูจะตัดมึงออกกองมรดกเรา
ถูก
ที่เราติดหนี้กันเกือบสองล้านไอ้แซม
ใช่
มรดกเลยเหรอ
เรากูสา
มึงเอาไปทำอะไรสองล้านวะพี่
เรากูสาติดหนี้มาสองล้านถ้าพี่ เรียกไม่มาอีกทีนึงนะ
เอ้ยใจเย็น
ไอ้ที่ที่ติดหนี้ไว้อ่ะมึงไม่ต้องไปจ่ายคืน
หันมาไอ้สัตว์
เดี๋ยวพวกกูจ่ายเอง
ถูก
หันมา
แค่นั้นแหละ
มึงถอดหน้ากากออกไปดิจะปกปิด มีความลับต่อ
แต่พี่ด่าพี่เรืองเพื่ออะไรวะ
พี่เรืองถอดหน้ากาก
เนี่ยก็ตอบแชทหญิงแล้วก็ไปว่าให้น้อง
พี่เรืองพี่เรือง
อะไร
พี่เริ่ม
ถอดหน้ากากดิจะปิด
จริง
จะปิด <laughs> ไม่เคยมีความลับจริงๆ
ความลับทำอะไรเขาไม่ได้จริง พี่เรืองทำอะไรอ่ะ
กูตอบแชทน้องครับอันนี้
รออะไรอ่ะ
น้องชื่อ
มายา
ชอบทำท่ายังไง
ผมยาว
นิสัยเป็นยังไงเอาขอถามอันนี้
นิสัยน่ารักอยู่นะ
เอารูปดำเฮียหน้าดำเฮียแซว
มึงดู
และไอ้เฮียทีเอ็มนี่มันโอ้โห
ไอ้เฮียนี่หลายรอบแล้วไอ้สับ ไอ้เดี๋ยวไปพูดก่อนเดี๋ยวมา
มึงต้องซื้อเผื่อกูด้วย
ซื้อเผื่อด้วยนะ
เออ
ก็ไปซื้อข้าวให้พวกพี่ๆไงครับเป็นไรอ่ะ
ขอสเต็กนะขอ
ขอสเต็กนะชอบกินสเต็กอ่ะ
มึงเดินไปใครให้มึงเอารถไปกูถาม
อ้าวพี่ เมื่อกี้ได้ยินไหมได้ยินไหมพี่เรืองพูดอีกทีเหมือนไม่ได้ยิน
เอ้ยให้มันไปเถอะเจอ
โอเค
จะเอาไหมข้าวอ่ะ
เอาครับสเต็ก
นรกสองตัว
ขอโทษครับ พี่มาด่าเรา
ขอบคุณสำหรับคำชม
ขอบคุณละกันชื่นชื่อชมกันเนาะ พี่ถ่ายรูปตรงนี้สุดท้ายก็เหลือแค่เราสอง สุดท้ายก็เหลือแค่เราสอง
มันเกินไปมึงว่าไหมวะไอ้หัวส้ม
ถูก
ไอ้น้องรัก ชีวิตเป็นไงบ้างวะเอง
เชน
ครับผมไงพี่
พี่เรื่องพี่ถามมันน้อง
ฮะฮะ
พี่เรื่อง
ผมเหรอเอาถามผมเหรอ
เฮ้ยพี่อยากได้เหล็กละพันหนึ่งว่ะชิน
ฮะเหล็กพันหนึ่งเหรอพี่
ใช่
เหล็กพันหนึ่ง คือตอนเนี้ยผมกำลังจะเก็บไอ้นี่อยู่อะพี่เก็บฝากกล่องอะ
อ๋อ
ช่วงนี้ผมผมวิ่งไอ้นี่อะวิ่งวิ่งปูนบ่อย
อ๋อ
มันรถมันพังบ่อย เนี่ยผมเอาคันนี้วิ่งพี่
โอ้โห
มึงเอารถคันกูไปแล้วมึงจกปูนให้แบ่งกูด้วยเอาว่าไง
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาไง
กูว่าคุ้มนะเว้ยเอาจริงๆมันไวมันไวมันไวกว่ากูว่ามันไวกว่าคันนี้นะกูว่าจริง
ไม่แต่ผมผมเล่นแบบเอาชัวร์ไงใช่เพราะเพราะว่าเขาไม่ให้เล่นใช่ไหมปักกี้อ่ะ ผมก็
ไม่แต่มึงก็เอารถกูไปดิ
ไม่แต่มึงลองคิดสภาพว่าถ้ารถพี่เรืองอ่ะมึงมึงเล่นในเมืองได้แล้วในเมืองกองเยอะ
อ๋อ เดี๋ยวนะพี่พี่เรืองขับรถอะไรนะพี่
ซูเปอร์คาร์สีเหลืองเมื่อกี้ที่ออกไปอ่ะ
อ๋อคันนั้นเหรอ
ใช่
ใช่
มันออกตัวล้อฟรีไหมอะพี่
ลองเดี๋ยวลองขับมึงลองขับ
ไอ้เหี้ยกูซื้อมาเกือบสองล้านก็ไม่น่าฟรีนะ
ถูกงั้นเดี๋ยวมึงลองขับ
น่าจะไม่ฟรีนะ
เดี๋ยวมึงลองขับ
ไอ้แวน ทำอะไรอ่ะ
ก็จะไปจกแคปจกปูนนี่
อ่ะลอง
ทันเดอร์
ลองอ่ะมึงลองดู
คันเนี้ย
สีนี้เท่ปะ
ไอ้เหี้ย
เท่มาก
ไอ้เหี้ยพรมึงลงมา
เท่มากสีเหมือนใครเลยเนาะใครวะ
อะไร
ลองอะไรนะพี่
ไหน
สีเหมือนใครเลยอ่ะ
เธอ
ไหนข้าวผม
กูไม่รับมือจากผู้หญิงไอ้สัตว์
ผมไม่รับของจากผู้หญิงเท่านั้นถ้ารับเอาเสื้อมาวางไว้ให้ด้วย
งั้นไม่ต้องแดกไอ้สัตว์
ถ้าผมจะรับของจากผู้หญิงเอาผ้ามาวางไว้เลยให้
มึงเป็นพระหรือเปล่ามึงเป็นพระหรือเปล่าอันนี้
ถ้ามึงทำตัวอย่างนี้นะไอ้พร
ถ้าจะถ้าทำอย่างนี้อีกรอบนะ
ถ้ามึงทำตัวอย่างนี้แล้วเอาผู้หญิงมาให้กูนะแล้วมึงบอกว่างั้นไม่ต้องแดกเรียกแปดสามแล้วกันนะทันเดอร์ จะตายละ เอาก่อนแล้วกัน เลขแปดสาม
พี่เรืองพี่เรืองผมไปจกแคปแป๊บเดียว
ดูดูไอ้เหี้ยทิ้งงั้นไม่ต้องเอา
พี่แวนไปไม่ได้พี่แวนผมไปไม่ได้พี่
ข้าวร่วมสาบานอ่ะจะไม่เอาใช่ไหมเหี้ยถ้างั้นไม่ต้องเอา
สามห้าสี่ พี่แวนผมไปไม่ได้พี่ เป็นไงบ้างน้อง
โอเคอยู่นะพี่
เฮ้ยทำไมกูมีสองอันวะ
ที่หลังที่หลังไม่ต้องเว้ยไอ้เหี้ย
เอ้า
คุณแม่จะด่าลูกแต่ไปพิมพ์ในแชทลูกมีอะไรเปล่า
เออด่าวันนี้บอกว่าเราเกมเพราะมันอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ
คุณคุณมี
ถ้ามึงเป็นอย่างนี้นะไอ้พร
ไม่
ไม่เอามึงไว้นะ
ไปซะไอ้เหี้ยไปคุยกับไก่ตีนกูปะ
ไม่
ไอ้เสื้อขาว
เออฮะโอเค
ไอ้เสื้อขาว เหี้ยไม้ไก่ลั่นเบ๊ะแม่งซ่า
ไอ้ถึงนี้ถือว่าเฟี้ยวถึงนี้ถือว่าดี
ถือว่าเฟี้ยวนะ
เหี้ยกูเปิดเช้าติ้งด้วยมาดิ
พี่อะได้ทันเดอร์อย่างงี้ก็ไม่ถูก
มึงมาที่ควายเหี้ยโห
ใจเย็นน้องเดี๋ยว
ใจเย็นพี่พรไม่เอานะพี่
มึงด่าผู้หญิงทำเหี้ยอะไร
เออมึงด่ามึงจะด่าทันเดอร์เพื่ออะไร
ดูดิมันใส่ร้ายเขาอีกแล้วเธอดูดิ
เอาโอเค
แซมอ่ะ
แล้วแต่นะสองสองเสียงนะง่าย
ๆพวกกูยอมรับผิดแค่นั้น
ไอ้เขากินไปแล้วเธอ
สามห้าสี่
ไม่มีสัตว์
ไม่ใช่หนูซื้อ
กูได้อันเดียว
ไม่เก็บไว้ก่อนเขา
ยังไม่ได้เลยพี่ยังไม่ได้เลย
พี่กินไปแล้วเมื่อกี้หนูให้ไปแล้ว
ยังไม่ได้กินครับผมไม่รู้
หนูเห็นพี่ถือจานกิน
สเต็กยังติดปากอยู่เลยดูดิ
เมื่อกี้มึงยังแดกอยู่เลยนะ
เท่าที
มึงโกหกไปซื้อมาอีกสองอันไป
ไป
กูยังไม่ได้กินเลย
ล้นเหลือไป
ต้องสามอันดิสามอัน
สองอันนะเพราะว่าเพราะว่าในเรามีกันอยู่สามคนถูกไหม
ไม่ก็ของมึงด้วยไงโง่
ถ้าแม่งเป็นอย่างนี้นะเว้ยไอ้เหี้ยที่ใส่โกหกอย่างนี้นะเว้ย
ไม่ไหวเหมือนกันนะไอ้พวกชอบโกหก
มาดิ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 ไอ้บอสมาดิ
มึงนี่มันเลวอะไรเอา
เด้เด้เออ
พี่ต้องเป็นคนแบบไหนพี่เลือก
พี่เลือกไม่โคตรไอ้แต่พี่ก็พี่เลิฟอยู่ดีพี่ต่อให้พี่เป็นยังไงไม่ว่าจะติดหญิงหรือว่าอะไรอ่ะ แบบไปตกปลาไม่เคยชวนน้องชวนน้องอะไรอย่างเงี้ย
กูเข้าใจ
โคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ย
พี่เรื่องทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนเนี้ยงุนหงิดด้วยไอ้เหี้ยอาภาพรด้วย
ทำไมอ่ะ
เหี้ยอารมณ์เสียดิหน้าโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไรอ่ะ แล้วแม่งแบบแม่งแม่งแม่งหมดไฟแล้วด้วยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยหมดไฟจีบหญิงอ่ะ
หมดไฟแต่ไม่หมดใจหรือเปล่า
เอออันนี้ก็จริง อยากเจอ
ไม่อยากอยากเห็นหญิงพี่อ่ะพาไปรู้จักหน่อยดิแบบไม่คิดจะแบบไม่แนะนำให้น้องๆรู้จักหน่อยหรอ
กูแบบอยากเจอนะเว้ยกูพูดได้แค่เนี้ย เอ๊ะเฮ้ย
คุณ
แค่นี้พอ แต่ดูไอ้เชี่ยแซมดิเชี่ยเราแม่งเรา
ไอ้เหี้ยมันไปนานเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออ
สเต็กเขาก็ทำไว้พร้อมเสิร์ฟนะเว้ยเหี้ยไม่ได้ให้แม่งไปย่าง
มึงนับเวลาดิไอ้ยมันมาละ
มาแล้ว สิบนาทีที่หายไป
จุนอา
จริงครับ
จุนอา Bun Reuang
แปดสาม
หนึ่งสามสี่
แปดสาม
หนึ่งสามสี่
กูเป็นโควิดหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
เออ กูเป็นปะวะ
ว่าไงหนู
ว่าไงหนู
ป้าครับ ป้าป้าบอกว่า ถ้าเจอคุณลุงให้ทักคุณลุง สวัสดีคุณลุง
สวัสดีครับ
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 ผมไม่ได้หวัดดีมึงไอ้เอ๋อ
อ๋อขอโทษ
คุณอามีแฝดเหรอ
ไม่ใช่ เหี้ยเนี่ยสว่างที่ไหนไม่รู้
ถ้าจะเป็นอย่างนี้นะ
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ
พี่บอล
ว่าไง
เมื่อกี้เขาบอกว่าเราเป็นสว่าที่ไหนไม่รู้
ไม่แล้วแต่นะไอ้พร
หมายถึงมึง
มึงว่าไงมึงว่าไงเอาดิ
ผมข้างพี่เรือง
ไอ้ที่นี่กลับเปลี่ยนสีสัตว์
ไอ้เหี้ยถ้ามึงจะเป็นอย่างนี้แล้วใส่
ไอ้เหี้ยริ้นสองแฉก
เออถ้ามึงจะ
ถ้าจะใส่ร้ายให้พวกกู
ไอ้ฉลาด
กูดีกว่า
ไอ้เหี้ย ไอ้ใคร
กูทิ้งกูทิ้งไทลีดอลด้วยกูพูดเรื่องจริงด้วยกูทิ้งไทลีดอลด้วยดู
เอ้ยเอ้ยไม่เอาพี่ขอโทษ
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นอย่างนี้นะ
อย่าทิ้งทิ้งอะไรก็ได้อย่าทิ้งไทยนี่น้องขอ
ไอ้เหี้ย
ขอได้ไหม
คือถ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้ามันจะใส่ร้ายกันอย่างงี้ก็แบบ
มันไม่ไหวเลย
เหี้ย
ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
แค่ผู้หญิงคนเดียวมึงต้องใส่ร้ายพี่เรืองขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ผมไม่มี
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่ามันไม่มีหญิงเลยเหรอวะมันโกหกวะ
มันตอแหล
ฮะ
แล้วอุ๋งอุ๋งพี่เอาไปไว้ไหน
เออ
โอ้โห
อุ๋งอุ๋งเป็นผู้ชายหรือเปล่า
มึงไปเลยสเต็กอีกอัน
หนูฟ้องอุ๋งอุ๋งแน่
ไปเลยสเต็ก
ไป
ร้านไป
ใครโกหกต้องเสียสเต็กกูบอกให้แค่นี้ละ
ใครโกหกเสียสเต็กไปสัตว์
ไป
ไปเร็ว
มีเรื่องอีกไหมเดี๋ยวกูจะไปซื้อทีเดียวเหี้ย
มึงมีกี่คน
มีคนเดียวครับตอนนี้จริงๆสาม
เอา
แล้วไหนพี่บอกไม่มีไงเนี่ยโกหกสองเรื่องแล้วนะ
สองเรื่องอะไร
ไม่มึงมีใครอีกมึงมีผู้หญิงมึงมีมีใคร
เออมึงพูดมาตรงๆเลย
มีตอนนี้ที่ <coughs> ที่กำลังว่าคิดว่าจะจีบก็คืออุ๋งอุ๋งคนเดียว
แล้วก็
คนเดียว
ไปซะ
อ่ะไปไป
ไปซะ
สองจานไปซะ
อ๋อกูรู้ครับพี่กูซื้อมาเผื่อละเลขอะไรครับ
แปดสาม
หนึ่งสามสี่
ถ้ามึงเลือกที่จะโกหกพี่น้องชาวสามดองเราอีกนะ
ถูก
เอางี้ดีกว่าง่ายๆพี่ใครโกหกไอ้สัตว์สเต็กหนึ่งจาน
อ่ะ
ก็ใช่ไง
เอาดิถามมาดิไอสัตว์ ถามมาดิ
ถาม
กดอะไรวะไม่กดอะไรหรือเปล่านี่
เออถามดิ
ถามดิ
มึงคุยอยู่กี่คนพี่เรืองตอนเนี้ย
คุยอยู่กี่คน
น่าจะเยอะ
คุยเยอะเหรอ
กูคุย
น่าจะเยอะ
คุยแบบไหน
คุยแบบว่าชู้สาวอะแบบ แบบว่า
แบบว่ามีใจอ่ะ
เออมีใจอ่ะ
แบบจีบอ่ะ
จีบอ่ะ
มึงจะพูดถามกู
กูไม่มี
อะไรวะ
น่าจะเยอะ
อ่ะกูเถียงกูไม่มี
อ้าวพี่เรืออ่ะพี่พรพี่คิดว่าไง แต่ตอนนี้มีกี่คนผมถามว่า ตอนนี้ผู้หญิงที่พี่คุยอยู่มีกี่คน
ควักโทรศัพท์แล้ว
ตอนนี้เหรอ
อ่ะฮะ
เพิ่งมึงเจอเมื่อกี้คนหนึ่ง
อ่ะฮะ
ชื่อ
ใช่
ชื่อ
มึงรู้จักหรือเปล่าวะ
ชื่ออะไรนะ
ไม่อา
ไมอา
ใช่
เจอที่ไหน
อ่ะ
ฮะตกลงมึงมีกี่คน
เออสรุปเมื่อกี้บอกคนเดียวนะ
ไม่ก็กูก็กูตามหลังไง
สามห้าสี่
เลขอะไร
สามสี่
สามห้าสี่
โกหก
สามห้าสี่โกหกนะนี่ติดโกหกนะนี่คือโกหกหนึ่ง
หนึ่งสามสี่
สามห้าสี่แบบด่วนๆขอบคุณครับ
เอาไว้
โอเค
และอย่าให้เห็นว่าโกหกอีก
จริงแยกย้ายเถอะ
ไม่ไม่
เหี้ยแซมอ่ะพวกมึงถามแล้วมึงอยากรู้อะไรไอ้แซมกับตัวเหี้ยพร
กูนึกก่อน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 พี่พี่ช่วยช่วยดิดิไอ้นี่ความผิดมันน้อยด้วย
จริง
กูถามว่ามึงเคยคิดถึงคนในหรือคนน้องบ้างไหมพี่เป็นพี่น้องเนี่ยชาวสามดอน
ถูก
คิดถึงตลอดครับ
ตอแหลอะเอามา
เอามาสามห้าสี่
แปดสาม
สามห้าสี่สามห้าสี่
กูอยู่กันสองคนไอสัตว์
อยู่สองคนตลอดไม่เคยเห็นหน้า
แปดสาม
สามห้าสี่เร็ว
ไม่ได้โกหก
แปดสาม
ๆเอาสามห้าสี่
ไม่ต้องให้ไม่ต้องไม่ต้องให้เขาโต
ไม่มันคือความจริงถ้าแบบเนี้ยมันก็มันก็ไอ้นี่ได้ดิพี่ถามเรื่องที่มันแบบเออมันมีไอ้นี่ดิแนวโน้มดิอันนี้คือผมคิดถึงพี่ตลอด
มึงคิดถึงกูเหี้ยเลยวันวันๆเหี้ยกูมาปุ๊บกูทักไอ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 เหี้ยแซมปุ๊บกูไปจกปูนรอบนั้นมึงนี่โอ้โหไอเหี้ยจะสิงร่างกันอยู่แล้วไอเหี้ย
ถูกไอ้เหี้ยไอ้แปดนะกูกูไม่เคยเห็นไอ้แปดอยู่หน้ากาลาดเลยนะ
กูไปขายยาเป็นไรอ่ะ
แต่
พี่เรียนดูคำพูดดิ มันก็จริงของมันแต่แต่ดูคำพูดดิ
มันไม่มี แต่มันไม่มีไง
ก็ใช่ไง
อ่ะถามอะไรอันนี้
อันนี้น่ะ
คือพวกมึงจะจับผิดกูหนึ่ง
ผมพอถามว่าเมื่อวาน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 ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ไม่
เมื่อวานไหน
ไม่อันนี้มึงผิดไปทำไปเกี่ยวเหี้ยอะไรกับคู่รักต้องเกี่ยวกับเรา
หนึ่งสามสี่ไอ้เหี้ยโกหกมา
กูหมดแล้วพี่
ไปซื้อมา
ไปซื้อมา
พี่เรื่องมันไม่ผิดอันนี้ไม่ผิดอันนี้ไม่เกี่ยวพี่ไม่ได้
ไม่ไม่
อันนี้พี่ไม่ได้ยิงคำถามใส่ผม
ไม่
ไม่ไม่ไปไปโกหกไอ้เหี้ยมึงจะมาถามอย่างนี้ให้มันเพื่ออะไรไปหนึ่งสามสี่
ไอ้เหี้ยถามให้เขาทะเลาะกันนะ
ความจริงดิเหี้ย
เออ
อ้าวเฮ้ยจะทำร้ายเหรอ
Everything you know is in your mind.